สวัสดีในเช้าวันใหม่นะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงเพชรก็จะเปลี่ยนไปค่ะ นี่คือ ยาชูกำลัง ไม่ใช่ค่ะ เจ็บคอนั่นเอง แล้วก็ ไม่เจ็บธรรมดานะคะ มันก็ขึ้นสมองด้วยอะไรเงี้ย เราออกหู เพชรไม่ทานยานะคะ แต่ว่าจะใช้วิธี บ้วนปากค่ะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับในการ แก้เจ็บคอนะคะ
กาแฟยามเช้า
มาค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้านะคะ เราก็ลุยเลยค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ออกกำลังกาย อืม สุดยอดมาก
อืมตามกับกาแฟนะคะจะหวานเลย เพชรก็จะอยู่แบบชิวๆค่ะวันนี้ ออกกำลังกายไม่ได้เดี๋ยวจะทำธุระส่วนตัวเสร็จก็จะนั่งพับผ้านะคะแล้วก็ตัดคลิปไปด้วย
ชนแก้วค่ะพี่น้อง ได้น้ำปั่นจากลูกชายนะคะ ลูกชายฉันน่ารักจัง หลังจากที่เพชรทำอาหารเช้าให้เขา เขาก็ทำสมูทตี้ให้เพชรค่ะ บำรุงไข่ให้นักฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเราก็ออกไปซ้อมแล้ว ไปแข่งไปแข่ง ข้อเสียในการทำหลายอย่างทีเดียวก็คือ ไฟไหม้หม้อ ลืมเอาน้ำใส่หม้อค่ะ <laughs> ว่างวันนี้
อาหารเช้าแล้วก้อยเนื้อเมื่อคืน
ค่ะเพื่อนๆ
คุณก็รู้ว่าผมเป็นยังไง
พับผ้านะคะ
คุณไว้ใจผมได้
อู้
ใช่
อาหารเช้าและเที่ยง
เราสองคนรู้จักกันดี
อืม
ฉันปั้นเธอมากับมือทำไมฉันจะไม่รู้แล้วว่าเธอเก่งแค่ไหน
อร่อยมากค่ะ
แต่ว่า
ปกติจะพับผ้าตอนค่ำนะคะ แต่วันนี้จะอยู่ชิวๆในบ้านค่ะ ก็เลยพับผ้า
ฉันแค่ไม่แน่ใจว่าฉันจะได้จากเธอ
ให้เสร็จก่อนไปดูลูกชายแข่งค่ะ
คุ้มหรือเปล่า
อืม อร่อย ก้อยเนื้ออุดรนะ เพื่อนทำให้เมื่อคืนค่ะ เลยห่อมา เมนูนี้นานๆทีได้ทานทาน ไม่มีผักค่ะ ขับมาถึงจุดหมายเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเพชรก็จะไปเดินค่ะ เดินเล่น ไม่รู้จะไปเดินทางไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน เราก็จะเห็นคนไป เล่นสกี นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะคะ เพชรก็เดินขึ้นเขามาก็หอบได้ พอสมควรค่ะ ทีนี้ก็ เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ เราจะง่ายต่อการเห็นนั่นเองค่ะก็คือไม่หลงทางค่ะหวังอย่างยิ่งขากลับมาเพชรจะกลับมาถูกนะคะเพชรต้องมาทันในการถ่าย ถ่ายอ่า เล่นเกมของเขานี่คือสภาพอาคารบ้านเรือนของ นอกเมืองทางเขตนะคะใต้ออสโลนะคะ เพชรไม่รู้จุดหมายนะคะว่าจะเดินถึงบ้านเรือนที่นี่นะคะก็เป็นทั้ง ทาวน์เฮาส์นี่คือบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ แล้วก็ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เส้นทางที่เพชรเดินนี่ก็มีแต่น้ำแข็งนะคะ แต่ก็บรรยากาศเขาน่าอยู่มากค่ะ ส่วนข้าง อีกด้านหนึ่งก็เป็นบ้านเดี่ยว เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆค่ะ จุดหมายเราคือ ตรงโน้น นี่แหละค่ะบ้านเรือนของเขา เพชรก็เดินมาดูค่ะน้ำแข็ง เป็นถนนรถแล่นนะคะ เดินมาถึงทางตันค่ะ ก็ต้องเดินลงกลับไปใหม่นะคะ คิดว่า น่าจะมีไม่มีเส้นทางกลับนะคะ ลมก็แรงแล้วก็ แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะตรงนี้ เพราะว่าภูเขาอยู่ใน ภูเขาล้อมรอบนั่นนั่นเองค่ะ คือรั้วสมัยเก่านะคะ เขาก็นิยมทำรั้วอย่างนี้ ก็จะมีชื่อนะคะแต่เพชรจำชื่อรั้วเขาไม่ได้ ก็จะทำทรงนี้เลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะทำ ดังนั้นก็ต้อง เดินกลับทางเดิมนะคะ คุณไม่ได้ไปต่อ เพชรก็ขึ้นมาทางนี้ก็ ดูค่ะหลังเขาเลย ก็ไม่มี แสงแดดนะคะเพราะว่าแสง แดดบังนั่นเองทำให้ภูเขาบังแดดค่ะทำให้ไม่มีแดด เป็นการเลือกเดินเส้นทางที่ ไม่ผ่านเอาเสียเลยนะคะ เพชรก็จะเดินกลับลงไปเอารับแสงแดดเช่นเคยค่ะ เดินมาก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตามเส้นทางก็ก็จะมีเสาปักไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เพื่อที่เราจะรู้ว่า หิมะสูงเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เราก็จะ เห็น เส้นทางด้วยเพราะว่าตรงเสามันจะมี ไฟย้อนแสงสะท้อนแสงนะคะ สะท้อนแสง ทำให้เรารู้ว่า เออขับไปทางไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย หิมะตกนี่การมองเห็นจะลำบากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งแสงแดดก็ไม่มีด้วยนะคะ ความสว่างนี่หายากมาก การเดินที่นี่นะคะ ถ้าไม่มีเส้นทางฟุตบาทเนี่ย เราต้องเดินเส้นที่ข้างที่รถแล่นค่ะ เพื่อ รถแล่นสวนมาเพื่อที่เราจะเห็นว่า เออรถสวนมา แล้วเราก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็หลบหลีก รถถูกค่ะ แต่ถ้าเราเดินแล้วก็ รถขับตามหลังมา เราก็จะ ไม่สามารถเห็นรถได้ถนัด แล้วก็การระมัดระวังก็จะน้อย ก็จะน้อยลงนั่นเอง ดังนั้น เพชรแนะนำให้ เดิน เส้นทางที่ รถสวนขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่สมบัตินะคะ หรือว่าถุงห่อห่อถุงห่อทองนะ มันเป็นขี้หมานั่นเองเขา นี่คือน้ำแข็งนะคะ แข็งมาก แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหินค่ะ จะเป็นโรงงานไม้ค่ะ ก็มีบ้านคนด้วย ไฟเห็นตัดไม้อยู่ เดินเส้นเส้นทางนี้ก็จะดีหน่อยค่ะ เพราะว่า จะมีแดด ทั่วถึงนะคะตรงนี้ แต่ก็เช่นเคยเลยค่ะ ว่าถนนหนทางไปถึงไหนเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวทิวทัศน์เสียดายไม่ได้เอาหูฟังมาค่ะเพชรเลยไม่ได้ร้องเพลง ไปด้วย <laughs> งานเข้าแล้วครับเส้นทางนี้ มาถึงคุณก็ไปต่อไม่ได้อีกแล้ว เพชรต้องหาทางกลับนะคะ กลับทางเดิมหรือว่าจะเดินอีกซอยเล็กๆไม่ได้ โอ้ บราวิลเลียม ครึ่งหลังผ่านไปนะคะโอ้ ครึ่งแรกผ่านไป ตอนนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาวค่ะเพชรต้องมาอยู่ข้างบนเพื่อถ่าย อ่าถ่ายวิดีโอให้เขานะคะ หนาวสุดๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ว่าลมนี่โคตรแรงเลยไม่รู้จะทนได้แค่ไหนนะคะ งวดที่แล้วอยู่ข้างล่างค่ะแต่ว่า สามีไล่ให้ขึ้นมาสูงอีก มันจะทรมานลูกฉันขนาดไหนลูกชายไม่ใช่สามี หนาว นี่คือความสูงของเรานะ อีกทีมหนึ่งยังไม่มาเลย มาเถอะฉันหนาว ภารกิจเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดิฉันหนาวจนสั่นไปหมดเลยนะคะ เพชรคิดว่าน่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ เท้าชาไปหมดแล้วค่ะ อยู่สูงสุดมันก็จะหนาวอย่างนี้นะคะ ทำเพื่อลูก ทำเพื่อทีมลูก ทนหนาวก็ต้องทนค่ะ หนาวก็ต้องทนค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตมนุษย์แม่ หนาวจนแขนสั่น สั่นไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ ถึงบ้านยังหนาวไม่หยุดนะคะ ลุยค่ะ นี่คือก้อยเนื้อนะคะ แล้วก็ไปคั่วให้สุกค่ะ ก็เป็นลาบสุก วันนี้ก็ ทานลาบเนื้อทั้งวัน เอาให้จุใจ ข้าวเหนียว อืม ความหนาว เท้ายังแข็งไม่หายเลยนะคะ
สนับสนุนโดย
ทีวีเสียงดังเกิน เท้านี่ชาไปหมดเลยค่ะ ไม่พุ่มพร่ำทำเพลงจัดค่ะ อืม ไปดูหนังไปด้วย เอ็มไปด้วย หน้าที่แม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีวันนี้ขับรถมารถไม่ติด ถ้าเป็นหน้าร้อนจะติดนะคะ เพราะว่าฝั่งทางโน้นคือ เขาก็มีกระท่อมหน้าร้อนหน้าหนาว วันอาทิตย์นี้รถจะติดค่ะ ทางเข้าเมือง แต่วันนี้ดีหน่อยไม่ติด อืม ฟินมากๆหลังจากที่เป็ดเก็บผ้าเสร็จเรียบร้อย <coughs> เป็ดก็จะอาบน้ำ ดูทีวี ตัดคลิปไปค่ะ ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆ ผ่อนคลาย แล้วก็ดูหนัง เพิ่มพลังเพื่อพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ มาค่ะ ลุยของหวาน <laughs> ทานน้ำเย็นไป ดื่มน้ำเย็นไป อาการก็จะไม่ปกติ วันนี้จัดไปสามก่อนแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูใหม่ค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ชื่นใจ นี่คือการเติมเต็มให้กับชีวิตนะคะ คือขนมปังหน้านิ่ม นี่ค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดู ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของสาวไทยในนอร์เวย์กันค่ะ ก็คือคลิปหน้าเนี้ย ก็จะเป็นวันทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ลุยกันชีวิตปกติค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ